สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ และก่อนที่จะรับฟังข่าวก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1การติดตามด้วยนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะ วันที่ 19 ตุลาคม ได้มีมติรับทราบและอนุมัติตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติมพ.ศ. 2564 ในข่าวประชุมครั้งที่ 11/2564 เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2564 โดยคณะกรรมการเห็นควรให้ความเห็นชอบและอนุมัติการเพิ่มวงเงินสนับสนุนในโครงการ สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นั้น ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเพิ่มเติม วงเงินสนับสนุนรัฐร่วมจ่ายรอบที่ 3 จำนวน 1,500 บาทต่อคน ในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม 2564 โดยนำไปรวมกับวงเงินคงเหลือจากรอบที่ 1 และ 2 ของโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 โดยอัตโนมัติให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 จำนวนไม่เกิน 114,819.9 ล้านบาทนะคะ โดยสรุปผลการใช้จ่ายได้ดังนี้นะคะ คือ 1. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรระยะที่ 3 มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมจำนวน 13.54 ล้านราย มียอดการใช้จ่ายสะสมรวม 10,515.1 ล้านบาทค่ะ 2. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมจำนวน 1.21 ล้านรายค่ะ มียอดการใช้จ่ายสะสมรวม 770.5 ล้านบาทค่ะ 3. โครงการคนละครึ่งเฟส 3 มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมจำนวน 25.21 ล้านรายนะคะ จากผู้ได้รับสิทธิ์ 27.7 ล้านรายค่ะ โดยมียอดการใช้จ่ายสะสมรวม 100,734.3 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายสะสม 51,195.3 ล้านบาท และรัฐร่วมจ่ายสะสม 49,539.0 ล้านบาท 4. โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมจำนวน 82,872 รายนะคะ จากผู้ได้รับสิทธิ์กว่า 4.78 แสนราย โดยเป็นยอดการใช้จ่ายส่วนประชาชนสะสม 2,663 ล้านบาท และยอดใช้จ่ายส่วน e-voucher สะสม 137 ล้านบาทค่ะ จอรับรวดเดียวนะคะ 4,500 บาทนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ และทำการลงทะเบียนหลังวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป หากมีสิทธิ์คงเหลือนะคะ จะได้รับโอนเงินรวดเดียวจำนวน 4,500 บาท และสามารถใช้จ่ายในโครงการจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ทั้งนี้นะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ผ่านทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะคะ ตั้งแต่เวลา 6.00 น.จนถึง 22.00 น.ของทุกวันโดยล่าสุดเวลา 19.30 น.มีสิทธิ์คงเหลือ 184,369 สิทธิ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ